โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะ กลับมาอยู่กับการแข่งขัน StarCraft ครับผมกับผม Pingac ครับ การเจอกันระหว่าง Clem แล้วก็ Trap ในเกมที่สองนะฮะ รายการ Dreamhack Winter 2021 ครับ ลืมตกคำว่า Master Dreamhack Master แล้วเขาจะแข่งเป็น Seasonal ฮะ อันนี้ก็คือ Winter ครับ เป็นรอบ Playoff แล้วครับผม การเจอกันระหว่าง Clem และ Trap Best of Five Trap ออกนำไปก่อนหนึ่งเกมฮะ นี่ครับ Trap ครับ ผู้เล่น Protoss ครับ เก็บเกมแรกไปก่อน เลือกเป็น Proxy Starport นะ ในเกมแรกฮะ น่าสนใจเลย แล้วก็ Mass Oracle มา harass รัวๆครับ Clem ก็เงิน เสียจังหวะไปพอสมควรเลยครับ กว่าจะกลับตัวมาหา Liberator ก็ซ้ายเกินไปแล้ว มาตรงนี้ครับ เป็น Clem ฮะผู้เล่น Red Terran ครับ มาแก้ตัวกันใหม่ ขึ้นแก๊สก่อนเลยหรือเปล่า อ๋อ ก็เหมือนเดิมครับ เป็นหนึ่ง rax หนึ่งแก๊สครับ ก็หนึ่ง supply หนึ่ง rax หนึ่งแก๊สนะ basic เหมือนเดิมฮะ ต้นเกมเล่น safe safe กันครับ อยู่ค่อนข้างไกลพอสมควรนะ มีที่ให้ expand น่าสนใจเลยทีเดียวครับ เพราะว่าค่อนข้างใกล้นะ เออ ฐาน expand นะลงมาหนึ่ง ramp ก็เจอแล้ว จังหวะนี้มี probe มาป่วนๆ จะมา มา proxy เหรอ จะมา proxy อ่ะอย่างนี้ไม่เรียก proxy ฮะ อ่ะอย่างนี้เรียก cheat ครับ โอเค ตรงนี้ลง gate มาเสร็จแล้วก็ลง Cybernetic Core ครับ แล้วก็เล่นวิ่งไล่จับกันอยู่ฮะ ระหว่าง probe แล้วก็ เอส ซี วี เช่นเดียวกับตรงนี้ครับ น่าจะได้นะ โอ้คุ้มนะเนี่ย ดักหน้าดักหลังขอหนึ่งคลิกเท่านั้น ไม่ทันครับ โอ้จะไปเนียนสร้างเดี๋ยวก็น่าจะกดทำลายตัวเองเอาเงินคืนกันนะครับ ให้เขาเสียเวลาเล่นนิดหน่อย โอเค แล้วก็เลือกคลิปมาเป็น Adept ฮีโร่ต้นเกมที่ดีเลยครับ มีทั้ง skill move ที่ดี แล้วก็เป็นตีแบบ range ด้วยก็คือตีไก่ รอดอยู่ว่ะ เอส ซี วี ตัวนี้โห สู้ชีวิตจัดๆ เฮ้ย เฮ้ย เอาว่ะ โอ้โห เรียบร้อยครับ มอบไปฮะ probe ตัวนี้ เลือก unit แรกมาเป็น Widow Mine เลยครับ แล้วก็ลัดไป Stargate เลย อาโทษที Starport นะสลับกัน Protoss เนี่ย Stargate จังหวะนี้ Adept ไหลเข้ามาไหม ไม่ไหลนะ มี Widow Mine เฝ้าทางขึ้น ramp อยู่ครับ Clem เข้าไม่ได้ คืออย่างน้อยเนี่ย ไอตัวล่า ไอตัว skill move อันเนี้ยมันไม่ทะลุ พวก wall ครับ โอ้โห Widow Mine แน่น ๆ เลยนะ แต่แต่แต่ จะ expand ไม่ได้ดิ เอาแตกครับผม ยังไงยังไง Widow Mine ตัวนี้ อุ้ยโดนไปอีก หายไปสองฮะ supply ที่ lost ไปครับ Trap เจ็บเหมือนกันนะครับ ในช่วงต้นเกม จะไม่ยอมให้เขา expand เหรอ มาแล้ว ได้ expand แล้วครับ น่าจะต้องถอยฮะเดฟ มี Marine เท่าไหร่ตอนนี้มี Marine เก้าฮะ unit ป้องกันน้อยมากเลยครับครับน่าเป็นห่วงเหมือนกัน ไปลง tech ซะเยอะนะ แล้วก็ เขาเรียกว่าไปลงสิ่งปลูกสร้างนะฮะ ต้องเร่งขึ้นมาหน่อยเป็น Phoenix ต้องมายืนบังหน้าบ้านไว้ก่อนไม่ให้เขาเข้าไปที่แนว mineral line ครับ แล้ว warp in เข้ามา ไหลเข้ามา Marine โอ้โหแตกอย่างไว จะมาลง Widow Mine ครับ ได้ไปหนึ่งดอกเหมือนกัน ได้ probe ไปหกครับ เอาเรื่องครับ รอบนี้ครับ Clem ทำได้ดี เราต้องพา Medivac รอดกลับไปนะ เอาเอาเอา Phoenix Phoenix โอ้เอาเอาเอาล่อด้วย เอาเอา Medivac ล่อ โอ้โห โอ้โห เอาดิ เออเออ เผื่อไม่ได้ Medivac จะเสีย Phoenix เอาอะ โอ้โห macro แก อ่า ขออภัยฮะไมโครแกแบบ ลูกล่อลูกชนนะ แล้วมาแล้วครับเรเว่นฮะ ราเว่น ราเว่น ราเว่นเป็น unit ที่เจอ Protoss ได้ดีมากเลยครับนี่ Slide Shield อ่าไม่ใช่สายมันจะเป็นพวกป้อมปืนอ่ะ เออ ป้อมปืนบน ป้อมปืนล่างอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ด้วย unit ของเขาเองจะมี detect detector ด้วย จังหวะนี้มาป่วนฐาน expand ครับผมครับ เหล่า Stalker ฮะ ไล่ไล่แทะไล่แทะไปอยู่ มี Marine ครับมาค้ำหน้าไว้ นะครับ Clem อู้ Phoenix มายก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 อือหือ โอเค มีไวกิ้งเข้ามาซ้อนแนวหลังฮะ Oracle เอาตัวรอดไปแล้ว Phoenix กับไม่ชอบไวกิ้งอย่างยิ่งเลยครับ ไวกิ้งไม่พอดิ มีไซโคลนด้วย Air Unit ต้องระวังแล้วครับ Trap แล้วก็นี่ฮะ Raven ดูในส่วนของ Production Line Stim Pack กำลังจะมา เออเล่น Air Unit บ่อยนะ อืม สังเกต Oracle Phoenix นี่แหละครับ combo นี้ แต่ก็ยังตัดเงินไม่ได้ โอ้โห Protoss เงินเงินตาม Terran นี่ คือแต่ Terran เขาเร่งได้ด้วย mill นั่นแหละฮะ อย่าสำคัญมากเลยครับผู้เล่น Terran ครับ จงใช้ mill ทุกครั้งที่ mana มา ในช่วงต้นเกมนะ เออ ยังไม่ได้ประทานนะคือยังไม่ได้ ก็คือเก็บ mana ไว้ spam scan ด้วย แต่สุดท้ายคือเนี่ย mill ฮะ mill ก่อน เล่น income กันไป โอเค จังหวะนี้ map ค่อนข้างกว้างเห็นไหมครับ สังเกต ว้าวเราก็หลุดเรียบร้อยเลยอย่างนี้ จะ scout เหรอ ไปไม่ถึงปลายทางฮะ แล้วมีโยอาทางฝั่งนี้ส่ง Marine ไปครับ อืม เจอ lock on นะ เจอ lock on เจอ Cyclone lock on ครับ แล้วสแกนอย่างกว้างเลย สแกน high ground ด้วยจังหวะนี้ ต้องเคลียร์กันดีๆก่อนครับผม เปิดทางด้าน Guardian Shield มา แล้วก็ warp in ลงมาสู้ฮะ ยังขึ้น ramp ไม่ได้ครับ แต่มีมี drop Widow Mine ไปนะ Widow Mine ล็อกแล้ว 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 ล็อก อืมออกไปได้ ตุ้มเรียบร้อยหมัดนี้หนักมากครับ Clem และไล่ขยโยกต่อยังไงจะขึ้น ramp ไหม Stimpak ไขไขออกมาไขออกมา Phoenix ก็ยกยกยิง ยกยิงจับคนตกรถ จับคนตกรถยังไง อือหือยัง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 แล้วซ้อนซ้อนจังหวะซ้อน Stimpak อือหือถอยไว้ก่อนครับผมครับโอ้ใจหายใจคว่ำหมด จังหวะปะทะเมื่อสักครู่นี้ฮะ Trap ก็ทำได้ดีนะทำได้ดี โอเค unit loss เห็นภาพครับผม แต่เป็น Trap ที่ยังเจ็บหนักกว่าในส่วนของ unit ที่สูญเสียไปครับ แต่นั่นแหละฮะ Protoss ครับ unit แพงอยู่แล้ว เนี่ยฮะ ramp ตรงนี้ครับ ขึ้นได้คือจบทันทีครับ Trap หาจังหวะขึ้นอยู่ฮะหาจังหวะขึ้นครับ force field force field แต่ไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่ Widow Mine ฮะโซนไว้ให้ ใช้เป็น Widow Mine โซนนะ Liberator ยังไม่มาครับผมขอดูในส่วนของ production line หน่อยครับ เป็น unit เนี่ยไม่มีนะ มีมีสแปมเป็น Medivac แล้วก็ Widow Mine แล้วก็เป็น Marine ครับ Clem นี่ฮะโซนด้วย Widow Mine ครับ ค่อยๆค่อยๆขยับไปค่อยๆแล้ว lock on เอาไว้ยังไงเอ่ย Phoenix ไหลเข้ามา Widow Mine Widow Mine ช่วยไหวไหม Widow Mine โอ้โห Phoenix หายหมด Phoenix หายหมดเลย แล้วยิงไขยิงไขยังไงพอแล้วพอใจ พอใจหรือเปล่า ยังไงเขากำลังจะสวนแล้วกำลังจะสวนแล้ว spam unit มาสู้ แล้วกำลังจะหมดหมดโอ้โห Stim Pack หมดครับน่าจะตกรถหมดแล้วจังหวะนี้เจอ Zealot เข้ามาป่วนใน mineral line ฐาน expand นี่ครับ ต้องเข้ามากันกันก่อนครับผม Clem Clem เจ็บหนักเหลือเกินฮะจังหวะนี้แต่ army อ่ะสูสีกันแต่ supply ตามนิดหน่อยครับแล้วมาซัดกันต่อกด Stim Pack ยัดหน้า Zealot ชาร์จไปโอ้โหจะเจ็บครับเจอปืนไถหน้าแบบนี้ ป้าบให้เห็นภาพตอนนี้ Trap เริ่มตีตื้นเรื่อง supply loss ขึ้นมาแล้วฮะ army size ค่อนข้างสูสีกันอยู่ครับในส่วนของ income ก็ค่อนข้างสูสีกันฮะ แต่จังหวะนี้การ control map Trap อะเข้าประชิดฐาน expand แล้วแล้วพยายามจะปิด expand นี้ไปเลยครับตัด income กันไป ไหวหรือเปล่าพยายามจะสู้ all in สู้ เอส ซี วง เอส ซี วี มาช่วยกันจิ้มช่วยกันจิ้มจับคนตกรถเจอ Marauder ยิง slow Zealot ตกรถไป supply ตามครับผม Trap กลับมาเจ็บหนักอีกครั้งหนึ่ง สำคัญตอนนี้คือ Clem มีสาม expand ครับผม Trap นี่กำลังจะขึ้น expand ที่สี่แล้ว แต่ Army Clem เยอะกว่านะเหมือนอยากจะปิดเลยฮะไม่อยากจะเล่น eco อะไรอีกแล้วครับ มาครับจังหวะนี้ เอ็ม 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 ครับผม Marine Marauder Medivac ครับนี่มี Cyclone กับ Widow Mine ฮะคอยซ้อนเอาไว้ แล้วขึ้น high ground ขึ้นมาเจอกันบน high ground จังหวะนี้อัดหลังมา Stim Pack ไค Stim Pack ไค Widow Mine set play zoning แล้วก็ยิง slow ตกรถไป มาต่อครับ supply ตามครับผม Trap แต่ unit แข็งแกร่งกว่านะพยายามจะโอบ force field ได้ไปสองตัวเท่านั้นครับโอ้โหยังไมโครดีอยู่ฮะ หาเหลี่ยมกันอยู่ครับผมทั้งสองฝ่าย อ่าเอาเอารอจังหวะ Stim Pack หมดแต่ Stim Pack หมด Medivac ก็ต้องเติมนะเติมแล้ว mana Medivac ค่อนข้างจะเหลือน้อยแล้วด้วย ยิงไขยิงไขอะ force field ดักสวยเหมือนกันแล้วจังหวะนี้พยายามจะไหลเข้ามาอุ้ย Phoenix หายหมดเลยครับแล้ว Trap ยังไงเริ่มเจ็บเริ่มเจ็บเริ่มเจ็บ Trap บอกไม่เอาจะปิดเลยหรือเปล่า Clem Stim Pack ยัดอืแต่ไม่มีอะไรมาเหยียบ force field ได้ดิอืมต้องเดินอ้อมไหมฮะต้องเดินอ้อมไปแล้วพยายามจะ warp in มาเติมครับผมทางฝั่ง Trap ไม่มีอะไรเหยียบ force field ได้นะ unit นี้แล้วก็พยายามจะโยกซ้ายโยกขวา แล้วกำลังจะ จวนตัวแล้วครับ Trap ยังไงเอ่ยกำลังจะมวยมวยไหมมวยไหม มวยไหมโอ้โห Stim Pack ยิงไคยิงไค Widow Mine ซ้อนหลังสุดท้าย จี จี Clem ตีมาเป็นหนึ่งต่อหนึ่งเกมครับผม เรียกได้ว่าเอาเรื่องมากๆ โอ้ คือส่วนตัวเป็นคนที่ชอบ Terran ไงพอเห็น Terran แบบขยโยก Protoss เลยแบบเอาหน่อย เอาหน่อย เอาหน่อย ส่วนตัวส่วนตัว แต่ Trap ก็ยังคงเป็น Trap ฮะ ไม่ได้ยอมง่ายๆเหมือนกันครับ เกมนี้ เขาเลือกแผนที่จะมาเจอรอบนี้ชัดครับผมสำหรับ Clem ในเกมสองนะ Willow Mine ฮะไว้โซนพื้นที่ คือการโซนพื้นที่ของ Terran มันมี unit ให้เลือกใช้มากมาย Liberator Siege Tank แล้วก็นั่นแหละครับ Willow Mine แต่ข้อดีของ Willow Mine ก็คือ เขายิงได้ทั้ง Air Unit แล้วก็ unit ภาคพื้นดิน ราคา Mobility คือจริงๆ มันก็คล้ายๆ Siege Tank ตรงที่ต้องเปิด Siege Mode อะไรอย่างนี้ฮะ แต่นั่นแหละครับ ด้วยด้วยราคาด้วย Mobility ของเขา โอเค กลับมาเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งเกมครับผม แล้วเดี๋ยวไปรอติดตามเกมสามครับ กด subscribe เอาไว้ กดไลค์ กดแชร์นะฮะ แล้วเจอกันที่เกมสามครับผม